แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังเพลงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุด1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุด1นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายนิดนึง จิตใจโฟหน่อยแล้วก็บริหารภาพลักษณ์ให้เสียให้ดีนิดนึงนะครับโดยดวงคุณจีปังแบบปังดีมากๆอย่างสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2มานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับดูลมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ใจเย็นหน่อยนะ แล้วก็เป็นคนสุขุมนิดนึงแล้วก็มีเป็นคนมีความครีเอทีฟหน่อย แล้วดวงคุณก็จะได้ปังแบบสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ drop ไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงได้ดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง คิดดีนะครับทำดีพูดดีหน่อยนะครับ และยังสองคนต้องอย่าอารมณ์แรงเราก็รู้จักศึกษาบทของเป้าหมายให้เป็นนิดนึงแล้วลงคนที่ปังแบบพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ชุดที่2เด่นสุดนะครับว่าแต่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและอะไรชอบคลิปนี้นะครับก็กดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันรายการโปรดกดเปย์ขวัญใจได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์ จีรพัชน์เจกรหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ